มึงเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงวะอีเฟือง พูดจาส่งเดชตอแหลไปเรื่อย เรามาคุยกันในเชิงวิชาการเลยอีเฟือง คุยกันภาษาวิชาการ แต่ใช้คำภาษาพ่อขุนแบบบ้านกู 1. วัดภูม่านฟ้ากับปราสาทนครวัดเหมือนกันตรงไหน มึงเอารูปเทียบให้กูดูซิเพราะกูดูยังไงก็ไม่เหมือน ประการแรกให้ดูสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า form F O R M form แปลว่ารูปทรงของมัน มันเหมือนกันยังไงวะอีเฟือง ตั้งแต่ชั้นฐาน ตั้งแต่ตัวปราสาทหลัก ตั้งแต่ตัวส่วนประกอบอื่นๆจำนวนชั้นของยอดปราสาทเหมือนกันตรงไหนวะ ลวดลายแกะสลักอีก เอามาดูกันซิว่ามันเหมือนกันตรงไหน สิ่งที่ฝรั่งเรียกว่าฟอร์มเนี่ยเหมือนกันตรงไหน เผลอๆเหมือนปราสาทพนมรุ้งมากกว่าปราสาทสุสานกษัตริย์มึงอีกที่เรียกว่าปราสาทนครวัดนะอันที่หนึ่งให้มึงดูฟอร์มนั้นแล้วมึงยืนยันกับกูหน่อยว่าฟอร์มมันเหมือนกันตรงไหนอีเฟือง